นึกถึงภาพการเมืองไทยที่กำลังตึงเครียดขึ้นทุกขณะเหมือนกับสายลมแรงที่พัดผ่านสนามการเมืองทำให้ทุกพรรคต้องเตรียมตัวรับมือแต่ที่น่าสนใจคือพรรคเพื่อไทยกำลังประกาศเตรียมพร้อมที่จะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลครั้งใหญ่ซึ่งอาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในวงการเมืองไทยในขณะนี้และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสำคัญที่คุณไม่ควรพลาด นางสาววิสุทธิ์ ไชยณรุณในตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและเคยดำรงตำแหน่งประธานกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรรวมถึงเคยเป็นส่วนหนึ่งของคณะรัฐบาลชั่วคราวได้เปิดเผยถึงแผนการยื่นคำร้องอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลตามบทบัญญัติมาตรา 151 ของรัฐธรรมนูญว่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยมีความพร้อมอย่างเต็มที่ในการเสนอญัตตินี้ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการตรวจสอบการดำเนินงานของรัฐบาลตามกรอบกฎหมายของประเทศ สำหรับคำถามที่ว่าการยื่นญัตตินี้เหมาะสมหรือไม่ในเมื่อรัฐบาลเพิ่งเริ่มทำงานได้ไม่ถึง2 เดือนนั้นเธอชี้แจงว่ามันไม่มีคอว หาไม่เหมาะสมใดๆเลยเพราะนี่คือหน้าที่หลักของฝ่ายค้านในระบบประชาธิปไตยซึ่งมีหน้าที่เฝ้าติดตามและตรวจสอบรัฐบาลอย่างสม่ำเสมอเพื่อป้องกันการใช้อำนาจอย่างไม่ถูกต้องและจากการข้อมูลที่รวบรวมมาเธอเชื่อมั่นว่าการอภิปรายครั้งนี้จะทำให้รัฐมนตรีบางคนต้องสูญเสียตำแหน่งอย่างแน่นอน นางสาววิสุทธิ์อธิบายเพิ่มเติมว่านอกจากนี้ในช่วงที่ผ่านมามีหลายกลุ่มและบุคคลที่ส่งข้อมูลและข้อเท็จจริงจำนวนมากมายให้กับพรรคเพื่อไทยเพื่อใช้ในการเตรียมการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้และหลังจากที่พิจารณาข้อมูลเหล่านี้แล้วเธอรู้สึกวิตกอย่างยิ่งหากยังปล่อยให้นายอนุทิน ชาญวีรกูลในฐานะนายกรัฐมนตรีและทีมบริหารประเทศดำเนินการต่อไปเพราะอาจส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือของประเทศไทยในหลายมิติเช่นการเศรษฐกิจการต่างประเทศและความมั่นคงภายในดังนั้นในช่วงอภิปรายนี้พรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะนำข้อมูลจริง ออกมาเปิดเผยให้ประชาชนเห็นเพื่อหยุดยั้งการบริหารงานที่เต็มไปด้วยความคลุมเครือและน่าสงสัยในหลายประเด็นเพราะถ้าไม่ดำเนินการเช่นนี้ประเทศอาจสูญเสียมากกว่าที่คาดคิด ดังนั้นการตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มงวดจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับคำกล่าวของพรรคประชาชนที่ว่ายังไม่เห็นความเสียหายจากการบริหารงานของนายอนุทินนั้นเป็นเรื่องเฉพาะของพรรคประชาชนเองพรรคเพื่อไทยสามารถดำเนินการยื่นญัตติโดยไม่ต้องพึ่งเสียงสนับสนุนจากพวกเขาและเธออยากให้พรรคประชาชนชี้แจงจุดยืนของตนเองให้ชัดเจนว่าพวกเขาจะเลือกเป็นฝ่ายค้าน นี่ตรวจสอบรัฐบาลหรือจะเป็นฝ่ายสนับสนุนที่ค้ำจุนการทำงานของรัฐบาลกันแน่เพราะพรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปแต่ถ้าพรรคประชาชนยังไม่พร้อมก็เป็นปัญหาของพวกเขาเอง แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่างมากขึ้น นางสาววิสุทธิ์กล่าวต่อไปว่าสำหรับกรณีที่มีพรรคการเมืองบางพรรคพยายามดึงดูดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคอื่นๆโดยใช้วิธีการที่คล้ายกับการตกปลาในบ่อเพื่อนและมีข่าวลือเกี่ยวกับสมาชิกบางคนของพรรคเพื่อไทยที่อาจเปลี่ยนพรรคเพื่อไทยไม่ได้นิ่งเฉยแต่ยอมให้เกียรติต่อเพื่อนสมาชิกในฐานะผู้แทนราษฎรและในอนาคตหากใครต้องการย้ายพรรคหรือไม่ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนพรรคไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายและในช่วงที่ผ่านมามีผู้สนใจเข้ามาสมัครเอ ค่าร่วมพรรคเพื่อไทยอย่างต่อเนื่องพรรคก็เตรียมพร้อมเสมอว่าหากมีสมาชิกคนใดลาออกก็จะนำเสนอผู้สมัครใหม่เข้าทำหน้าที่แทนในพื้นที่นั้นโดยทันทีซึ่งเป็นธรรมชาติของโลกการเมืองที่มีการเคลื่อนไหวเข้าออกตลอดเวลาแต่สุดท้ายแล้วประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะเลือกใครเป็นผู้แทนและพรรคไหนจะได้เป็นรัฐบาลในที่สุดและพรรคเพื่อไทยพร้อมนำเสนอนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างเต็มรูปแบบในสนามเลือกตั้งที่จะมาถึงอย่างแน่นอนนางสาววิสุทธิ์กล่าวสรุป แต่คำถามที่สำคัญคือคุณคิดอย่างไรกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจนี้มันเป็นการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญเพื่อความโปร่งใสหรือเป็นเพียงกลยุทธ์ทางการเมืองที่อาจสร้างความวุ่นวายและพรรคประชาชนควรเลือกฝ่ายค้านหรือฝ่ายค้ำบางคนอาจโต้แย้งว่าการอภิปรายเร็วเกินไปอาจทำให้รัฐบาลใหม่ไม่สามารถทำงานได้เต็มที่ แต่ในทางกลับกันมันอาจเปิดโอกาสให้เห็นปัญหาที่ซ่อนเร้นตั้งแต่เนิ่นๆคุณเห็นด้วยหรือไม่แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างและมาพูดคุยกันว่าเรื่องนี้จะนำไปสู่อะไรต่อไป